สวัสดีครับพี่น้อง FC เบิร์ดสุภูสุคนนะครับพอกันครับบ้านสามโคก channel ครับบ้านสามโคกสตูดิโอ นะครับจนจอเขามาห้อมแล้วครับเขามาแล้วครับ ช่วงนี้ก็รอบชิงของเรือกำลัง ดำเนินการเกิดขึ้นนะครับ ผู้คนกำลังหลั่งไหลเข้าไปในพื้นที่ แข่งขัน ก่อนที่พอมวยคู่เอกนะครับมาเบิ่งมวยคู่รองกันก่อนนะครับ
ฝีพายครับ
พอคำแสนนะครับจากสป.ลาวนะครับ ชิงที่3กันครับเจ้าแม่ประดูทอง
จะได้
จากทหารเรือชลบุรีครับพี่น้อง
พระราชทานของสมเด็จพระกนิษฐาธิ
ครับ กองเชียร์เต็มฝั่งโขงกันช่วงนี้นะครับลุ้นระทึกกัน
ราชสยาม
เวลาจอนจอมาฮอบกันเข้ามาแล้ว
ครั้งที่
นะครับมาลุ้นกันว่าไผ
ครับหลังจากนี้เราสี่คนผู้บรรยาย
ระหว่างไทยกับลาวไผจะได้ ที่ 3กันนะครับ
ทำหน้าที่มาแล้ว3 วันครับ
เป็นมวยคู่รองนะครับก่อนที่
ก็คงจะได้
พบกับมวยคู่เอก
อำลาพาจากพี่น้องไปใช่
ใน สนามนี้นะครับไปครับทุกคน
แล้วก็พบกันใหม่สนามหน้าครับปีนี้ยังมีหน้าที่ต่ออีกหลายสนาม
มาลุ้นกันนะครับ ใกล้แล้วครับเขาเทียบท่าเรียบร้อยแล้ว
ครับยังอยู่อีกเยอะ
ใกล้ที่ปล่อยตัวลงออกมาแล้วนะครับ
แต่ว่าสนามบึงกาฬแห่งนี้น่าจะปีหน้าเนาะ
นะครับ
ยังไม่นิ่ง
เจ้าแม่ประดูทองนะครับอยู่ฝั่งน้ำแดงนะครับฝั่ง ประเทศไทยนะครับ
ดูสิว่า
พอคำแสนนี่อยู่ฝั่งสป.
ความหวังของคน
ลาวฝั่งน้ำลึกนะครับ
แค่เข้ามาชิงรองชนะระดับ2 ก็ถือว่า
ซึ่งมุมหนึ่งก็เอิ้นมุมน้ำเงินนะครับ
สุดยอดแล้วครับ ไม่มีอะไรเสียหาย
ทีมเรือไทยนี่อยู่มุมแดงนะครับ
เพราะว่ารอบรองชนะเลิศ
มาครับใกล้แล้วครับใกล้นับ1 2 3แล้ว
ที่ไม่ได้ชมก็
มากันลุ้นกันซอยกันทุกคนนะครับให้กำลังใจกัน
ได้ชม คู่ชิงที่3ครับคุณรองชนะเลิศอันดับ2ครับที่สนามแพ้สนามเมืองการดูสิครับดูสิว่าเดี๋ยวไทยไทยพยายามเจ้าแม่กระดูกทองเจ้าแม่กระดูกทองจากกองทัพเรือกองทัพเรือชลบุรี
ส
หมดแล้วหมด หมด สี่ชะลอก็หมดแล้วหมดตั้งแต่รอบรอง ไฟไหม้ครับเพชร ไฟไหม้ครับผมเรื่องจริง อ๋อแล้วครับตัดสินเลยครับพี่ ไม่ทันการตัดสิน ยกธง ล่องน้ำ น้ำเงิน เจ้าพ่อขันแดงครับนายกราชันวนาพลครับ
โอ้
ประธานอำนวยการจัดงาน
ยืนบ่ติดครับพี่น้องยืนบ่ติดเลย
ขอบคุณประธาน
พอคำแสนเขา
ในพิธีดร.
มุมมือเดียวนะครับ
สมศักดิ์ทองศรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย
เจ้าแม่ประดูทองสุยไปหน่อยหนึ่งโอ้ยืนล่องน้ำแดงนะครับ อาจิบ พ่ายฝืดไปนิดนึง นะครับกองเชียร์นี่ลุ้นกันระทึกนะครับยืนบ่ติดกันทุกคนนะครับโอ้ มาลุ้นคู่เอกวันนี้พี่น้องนะครับมาลุ้นคู่เอกกันต่อไป
ไม่ใช่ปืนหมดลูกนะครับเพราะว่าลงน้ำเอาละ อย่าให้ไหลนะครับถ้าไหลมีปัญหานะฮะ ถ้าไหลมีปัญหานะครับ อย่าปล่อยนะ
นะครับที่เห็นยืนอยู่นี่นะครับมีแต่คนลาวทั้งนั้นนะครับมาเชียร์ เรือทีมของกระเจ้านะครับ ไก่ท่องอนุวัฒน์ฟาร์มนี่ก็เป็นสปป.ลาวนะครับส่งเข้ามานะครับ แข่งกันกับเทพสอนไส้นะครับจากทีมสปป.ลาวคือกันนะครับ ซึ่งเรือสองลำนี้ก็เป็นเรือของสปป.ลาวกันทั้งคู่นะครับ
ถ้าอย่างนี้
มิฉะนั้นแล้วกองเชียร์ที่อยู่ฝั่งโขงเดี๋ยวนี้เต็มไปด้วย
เดี๋ยว พี่น้อง
คนจากฝั่งลาวนะครับพี่น้อง แจกจนเชียร์กันผ่านไปเมื่อกี้นี่ครับ
เพราะว่าคู่นี้ครับ
คนส่วนหลายก็เป็นจากสปป.
มันได้เปรียบเสียเปรียบกันไม่ได้จริงๆครับ
ลาว มาครับมาลุ้นกันนะครับเดี๋ยวนี้ก็เอาเขาเทียบท่ากันเรียบร้อยครับ
ล่องน้ำหลายท่านที่รับชมผ่านทางทีวี ไม่เป็นท่านไม่เป็นคนจัดท่านไม่รู้หรอกครับ
ที่ได้ล่องน้ำ แดงนี่ก็จะเป็น
เพราะมันยุ่งมันมากมายแค่ไหนกับ
เทพสอนไส้นะครับ
น้ำในปีนี้
อยู่ร่องน้ำลึกนี่ก็จะเป็นไก่ทองอนุวัฒน์ฟาร์มนะครับ
แข่งได้นี่ก็ถือว่าบุญ
มาครับมาลุ้นไปน้ำกันนะครับว่าสอง
ทำไมอ่ะ
ลำนี้ใครจะได้เข้าวินเป็นลำดับหนึ่งนะครับใน
ควรทุกอย่างครับ
งานแข่งขัน เรือของจังหวัดบึงกาฬในปีนี้กันนะครับมาครับมาลุ้นน้ำกันนะครับ
ทางโน้นอย่าเพิ่งคุยครับไอ้หนูไอ้หนูมึงดูตรงนู้นเนี่ยมึงจะไปดูสาวๆทำไม ขอเสียงตบมือนะครับคู่สุดท้าย ถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ไก่ทองอนุวัฒน์ฟาร์มนะครับก็นำเรือเข้าสู่เส้นชัยนะครับ ก็รับถ้วยพระราชทาน ก็รับเงินรางวัล อันดับหนึ่ง ในการแข่งขันเรือของจังหวัดบึงกาฬนะครับ ไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เอาละครับช่วงนี้ก็ อำลาพระจากกันนะครับ มีคลิปดีๆก็จะนำมาเสนอสู่พ่อสู่แม่สู่พี่สู่น้องสู่ FC เบิดสู่ผู้สู่คนได้เบิ่งได้ชมกันนะครับ อย่าลืมฝากนะครับ ช่อง บ้านสามโคก channel นะครับ หรือทางแฟนเพจ Facebook นะครับบ้านสามโคกสตูดิโอเด้อทุกคนนะครับ โอกาสหน้าฟ้าไหมนะครับ หรือมีการมีงานทางอื่นก็จะนำมาเสนอ ให้ FC ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันต่อไปนะครับช่วงนี้ก็กำลังทยอยกันกลับบ้านกลับช่องแล้วครับบ้านนี้ถือว่าเสร็จสิ้นการแข่งขันเรือ ประจำปี นี่ไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับพอกันคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้ก็ความลาพาจากกัน สวัสดีครับ